ปานนี้ดิ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับติงลี่Channel วันนี้พามากินข้าวครับ มีเมนูวันนี้ครับผัดกะเพราหมูสับครับ แล้วก็ ยำวุ้นเส้นทะเลครับ ใส่หมูสับด้วยครับ มีกุ้งมีหมึกครับแล้วก็บวบผัดไข่ครับ แบบแซ่บๆเลยครับ มาครับใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาหาข้าวหาปลามานั่งกินกันครับ ผัดกะเพราก่อนเลยครับ วันนี้มา สระแก้วครับ วันนี้กินข้าวนอกบ้านนะครับ
หืม อ๋อ มาเมื่อไหร่ ไม่มาเหรอ
อร่อยครับ กะเพราหมูสับครับ
คนทำงานเหมือนกัน
หมูสับเน้นๆครับ วุ้นเส้นครับ ยำวุ้นเส้นครับ ยาวมากครับ พ่อแม่พี่น้องได้อะไรกินกันก็ ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ รับชมอยู่จังหวัดไหนครับ รับชมกันตอนกี่โมงครับ อร่อย กุ้งครับ มาครับอีกสักคำครับ ครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ เอาครับขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ